เห็นบิวจบมาตั้งสองสามปีแล้ว และสิ่งสำคัญเอาจบหมอมาด้วย ไม่ไปหางานทำดีๆวะ
การเป็นหมอมันต้องดูแลรับผิดชอบชีวิตคน มันกดดันนะเฮีย
แล้วผู้หญิงคนนี้ไง นี่เขาเอาความสวยของเขาเนี่ยมาทำให้หลงรักเขาเสร็จ สุดท้ายเขาก็หลอกผมอ่ะ
คนในข่าวไม่ใช่หนูนะคะ แถวนี้มีห้องเช่าไหมคะ
มีครับ อยู่ท้ายซอยครับ
ที่มึงบอกจะพากูมาขอหวยเนี่ย มาขอที่นี่เหรอ
ใช่ที่นี่แหละ แต่ถ้าไม่ถูกแล้วก็ จะโค่นทิ้ง แม้แต่ตอก็ไม่เหลือ
ถอนรากถอนโคนเลยจ้ะ
ใครพอจะรู้จักพวกสำนักหมอผีหรือคนทรงเจ้าแถวนี้บ้างไหมวะ
ใครใครมึงอะใคร
นี่ทุกคนพร้อมกันนั่นบ่ถ้าพี่เม้งมาต้องให้สัญญาณเข้าใจบ่
สัญญาณยังไงครับ
เอาเสียงสัตว์ดีกว่า เองชอบสัตว์ชนิดไหนเองก็ทำเสียงสัตว์ตัวนั้น
ชอบปลาทองครับ
เอองั้นก็ทำเสียงปลาทอง บ้าปะเนี่ยปลาทองที่ไหนมีเสียง
เฮ้ยมีดิ มีเสียง
ร้องไงอ่ะ ฮะ อ๋อป่อง
เปล่าห้อง เจอไม้ใหญ่
เดี๋ยวนี้ มันชี้ต้นกันเยอะ เอากลับมานะ
อ้าว ไม่ได้ให้บ่
มาทำไม